ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมี YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองตีสามพี่น้องผมมื้อนี้ ครับสวัสดีครับพี่น้องผม ตีสามครับพี่น้องผมกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพาพี่พาน้องไปหาหลานหนูหาสันวูหายิงหนูเนาะพี่น้องเนาะได้บ่ได้มันก็อีกเรื่องนึงละของมันเคยไปเฮาก็ไปพี่น้องผม แฮงมี อ่า แฮงมีการสั่งอ่าคำสั่งมาแนวนี้บ้ามีมีความกระตือรือร้นแฮงพี่น้อง <laughs> ได้บ่ได้บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างไม้ลงสีบ่ทันได้โตเรามีที่เด็ดอยู่ที่ดอนปูตาแล้วก็มีไม้ที่บ้ามีไปสั่นตอกได้เมื่อคืนนี้ตัวหนึงก็คือ อยู่ไม้สาห่าง ไปเฮาไปล่องแล้วก็ไม้ป้าคาเฮาฮอกก็ได้สองตัวไปเบิ่งเฮาสิได้จักตัวมื้อนี้น้อยบ่ใหญ่สั้นโวเบิดพี่น้องผม ลุย กล้องตัวนี้สิมืดจังน้อยอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อกลับไปแล้วก็รถก็ห้างลง ไปซ่อมยังค้างเขาเจ้าอยู่สามร้อยอยู่พี่น้องผมค่าซ่อมรถ ก็จักสิได้เว้าหลายใหญ่ห้างจังใดดอกการเว้าเรื่องขัดสนเรื่องเงินเรื่องทองให้คนอื่นฟังนี่บ่ามีเว้าตรงๆว่า มันบ่แม่นนิสัยบ่ามีแล้วก็มันเป็นการเชิญชวนอยากให้เจ้าของเป็นหนี้หรือว่า เว้าให้ผู้อื่นเห็นใจจังซี่นะมันก็บ่เป็นสไตล์บ่ามีครับ หากินไปตามกระเยิ่มพี่น้องเนาะเอามารับรองเฮาหล่อไรบ้ามีแน่นอนนี่ กล้าเว้าเลยนี่มันหลายตัว นี่ นี่เห็นบ่หลายตัวเอาใกล้สิถึงไม้แล้วพี่น้องผม ไปพี่น้องผม ถุงเขาเฮา โอ้ยเสียดายไม้นั่นเนาะครับเนาะตาแดงจูดแล้วว่าสิคุ้มไฟได้คุ้มไฟบ่ได้พี่น้อง ไม้กกกระเดาเฮาไปอาดลานเลยเนาะเดี๋ยวว่ามีภาพไปซองเบิ่ง บัดเทียหมานลงไตพุ่นล่ะ ไปปลาคา ปลาปอดพี่น้องผมสาคุณพอซิดเนาะพี่น้องเนาะ ไป ย่างกันยาก แช่คักแท้กองนี่ไหม แช่แช่พี่น้อง นี่กองนี่ พูดแล้วมันลงอยู่ในป่าปอนพยายามซ่องหาเราที่บ่เห็น เมื่อคืนเห็นตัวหนึ่งยิงบ่ทัน คนอยู่นี่ ถือกบ่วงอยู่บ่พี่น้อง บ่แม่นหนูถือกบ่วงอยู่บ่คือจั่งใด เอ๊ะ รถใหญ่ก็กายบาดนี้ ยิ่งยากหนูแนวนี้ รถแล่นกาย อ๋อมันสิไปใส่บ่วง เอ้า บ่วงเสียพี่น้อง ถูกซั่นบ่ฮึจั่งใด เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหาบ่วงก่อนครับ อืม แม่นอยู่บ่ เอา <laughs> บ่วงเสียหลังหนึ่งอีหลีเดี๋ยว พักไว้นี่ไหม พักไว้นี่ เสีย อืม อืม โอเค สงสัยกองเขากองนี้แห้งเนี่ย ก็คือมี ห้อยขี้หนูใหญ่อยู่ ห้อยขี้หนูใหญ่เด้ อ่ะไปเอาเขามาไว้พี่น้อง ไม้นี่ บ่ได้จักตัวมันบ่ขู่หลูอยู่เว้ย มันอยู่นี่ละหนู มันบ่ไปใส่ ไปอยู่ใส่วะ ว่านเห็นอยู่กองแหลกพี่น้อง ไป ขาดสิได้ขาดสิบ่ได้ มีแต่ขี้นกกับขนนกเป็ด นกเป็ดเต็มเลยบ่ามีบ่ได้เว้าเล่น นกเป็ดเต็มเลยพี่น้อง บินขึ้นเป็นร้อย รถใหญ่แล่นกายหมายบ่ามีมันก็บ่หนีแล้วหนู กองนี่ละเห็นหนู อืมขนนกเป็ดอีหลีพี่น้องย้อนบินขึ้นจากนี่เด้อ บินก็สิไปพุ่นบาทนี่ ไปทางหน้าพี่เตี้ยพุ่น เดี๋ยวเจอกัน อ้อยเขาก่อนพี่น้องผม ครับเดี๋ยวบ้ามีสิพาไปเบิ่งไม้ที่กวางน้ำอื่นกับพ่อใหญ่หนองนำเลยครับเด้อ ยังขวดคือเก่าบ่คันมันขวดคือเก่าก็แสดงว่ามี เฮาได้กวางน้ำแน่นอน หาหนูนี่หายากแชะพี่น้องไม้นี่แชะมันคนมากวนหลายมันว่าเป็นตะบาวมี มันเป็น ข้าเจ้าก็มากวนน้ำนั่นนะ ก็เลยต้องทำใจ แต่เย็นนี้ข้าเจ้าเศร้ามาแล้วเฮามาดูกลัว แล้วท่านใดที่บอกให้ใส่เบ็ดเดี๋ยวบ่าวมีมาใส่สาให้เบิ่งเลยครับเด้อเบิ่งว่า มันกับปลาธรรมชาติคือกันแหละครับปลาสา ประเด็นสำคัญคือเฮาสิใส่แล้วมันสิถือบ่ทอดแล้วพี่น้องนี่ สาหน่วยนี่ เดี๋ยวเฮามาใส่จักสิบเศร้าหลังเนาะครับเนาะ ย่างซ้ำนี่ก็เมียเว้ย ลงนี่ไปเลย ไปพี่น้อง ตาแดงจึ้งครึ่งอยู่ตอนขี่รถมามันคือฉลาดแท้วะ มื้ออื่นมาอ่าไม้นี่แหละครับมื้ออื่นเฮามากอกน้ำกับพ่อใหญ่สนองเนาะพี่น้องเนาะคันเราบ่ติดบ่คาอีหยังกะ มากอกน้ำกันเลยกับคุณพ่อสนองเฮา สิบ่อยู่แถวนี้บ่วะ ต้องแล่นไปกินน้ำพี่น้อง ไปไปไม้ต่อไป ป้าปามพี่น้องบ้าน สาห่างป้าปามเมื่อคืนเท่าไหร่ตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ อยู่สาห่างป้าปามไป ไปพี่น้อง ห้องอยู่ ห้องทำว่าเรียนออกมาออกจากกองเขา เสียดายเดี๋ยวกลับมาใหม่อยู่ดีนี่ไม้นี่ ว่าไปไส กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละพี่น้อง ห้องอีกอีกอีกอยู่ เมื่อคืนเขาได้โตะไอ้ใหญ่มันแล้วตัวหนึงน่ะนะพี่น้องแต่ว่าบ่มีว่าหนูบ่มีตัวเดียวแล้วก็ไม้ข้างทางเด้อพี่น้องเด้อ ไม้ข้างทางก็ ก็ห้องอยู่คือกันเป็นลูกหนูบ้ามีว่าสิมีตัวใหญ่ก็เลยเฝ้าบ่ไปไสพี่น้องกลับไปกลับมาอยู่นี่สี่สิบนาทีแล้วพี่น้องผม <sighs> รุ่น <sighs> นี่แหละครับ มันก็ท้าทายจังซี่ล่ะมันก็เมื่อยจังหนึ่งท้าทายจังหนึ่งเพราะว่า เฮาอยากได้มัน มันก็ระวังตัว มาวัดใจกันนะไผทนกว่ากัน ว่ามีว่าแพ้มันคือกันนะพี่น้อง ไปลุยกันเลย หนูมันฮ้องอยู่พี่น้องหนูมันฮ้องอยู่ แต่มัน คนมันกายดูครับ ต้องขออภัยครับว่ามีเฝ้าแล้วเกือบชั่วโมงแล้วสองไม้นี่ทั้งไม้สาห่างครับอ่าข้างทางนี่พี่น้อง มันท่าท่ายดีอยู่ <laughs> มันบ่ได้ยิงมันนี่แล้วไปพี่น้องผม ไปลุยไม้โรงเรียนห่างกันบาทนี่ ไปกับไม้ก็ไปห่างก็บ่ได้หยังพี่น้อง มื้อนี้สิแห้วอยู่ดอกบ่ได้จักตัวเลย หาอิหยังให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะบาดนี้ ก็คือเขาอยู่มือนั่นกองเขา มึงเสียวหัวไปปาดบ่พี่น้อง หนูยังบ่ทันเข้ามั่งพี่น้อง หนูยังบ่ทันเข้าบ่าวมีว่าไป เขาดอนผู้ตาเป็นไม้สุดท้ายบ่ได้กะหาแนวใหม่มากินถอดละพวกเฮา มือได้มือบ่ได้เนาะครับเนาะ มือได้มือบ่ได้ บ่ฟาดลางงางอยู่บ่งูดังแหก็ได้ อืม ไปกับไม้สุดท้ายกันพี่น้องผม ไปกับไม้สุดท้ายกัน ปูสางเฮาไปหนึ่งสองสามลุยสาธุสาธุ เบิดมองไปแล้วพี่น้อง ไม้ดอนปูตาเฮาก็เบิดมองไปแล้วเนาะครับเนาะเหลือแตะกงกงกะเสีย กวงเขาก็ ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีและก็อากาศหนาวสุดขั้วพี่น้องผมบ่าวมีบ่หัวมันหนาวใส่งานกายชาติบ่แต่ว่าณตอนนี้หนาวพี่น้อง ครับพี่น้องผมสวัสดีครับกับบ่าวมีใน YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองนี่เป็นคืนที่สองที่เฮาไปคืนว่างหันบ่ได้บ่าวมีสิต่อคลิปให้มันยาวฮอดสี่สิบนาทีเลยเอาให้มันฮู้กันไป หนาวพี่น้องคันผู้ใดบ่ทะลุกอย่าลุกพี่น้องผมเบิ่งดูบอลไปบ่าวมีเบิ่งไอ้ คู่ลิเวอร์พูลกับพาเลซเตะคือบอลอบตนี่บ้ามีบ่เบิ่งเลย แพ้ๆไปเหอะคันส่งบอลเดียวนี่บ่รอดพี่น้องเก้าสิบนาทีน่าจะแพ้อ่าคริสตัลพาเลซเละเบิ่งแล้ว เขาปูยี่ปูย่ำอยู่ข้างเดียวพี่น้องเอ้ยปานว่าเฮาขันตมเอาปลาคอใหญ่เอาโลด <laughs> เอาเรื่องบอลผ่านแล้ว ผ่านไปไปหายิงหนูพี่น้องผมหลังจากที่เฮาเสร็จสิ้นภารกิจอ่าตามหาตามล่าหาปูไปส่งคุณล่าชั่นแล้วคุณล่าชั่นคงจะจำได้ขออนุญาตเอ่ยนามเด้อครับเด้อผู้ที่จ่ายเงินเดือนผู้กองอีมาตลอดละพี่น้องผมเดือนละสามร้อยท่านนั่นละพี่น้อง เพิ่นไหว้ว่านว่าหาซื้อปูไปส่งไม่ออกกับลูกให้แนวสันบ้ามีจัดให้พี่น้องด้วยความเต็มใจเรียบร้อยแล้วหนูกระเบิดบาทนี่เบิดโตหาไปเบิ่นเดี๋ยวบ้ามีสิไป อ่า ไปไหน เดี๋ยวบ้าวมีสิไปหามาขัวกินเบิ้งบาทนี่ ขัวกินปิ้งกินเบิ้งมันสิเป็นแนวใดเนาะครับเนาะเอาไปพี่น้องผม เฮียนงานบวชเขาว่ากายละไม้ส่วนไหมนาเฮียนเอ่องานบวชเพิ่นนั่นที่ติดนาเฮียนเพิ่นใต้กกบักพร้าวแล้วก็ติดสองเฮียนเลย มันต้องวัดใจเพราะว่าอยู่ข้างบ้านคุณแม่นายกความ แต่ว่าบ้ามีสิไปอ้อยก็ไปห่างบ่วงอยู่หมอสมอันใดก็เฮ็ดอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะอันใดที่มันเกินเกินเลยไปบ้ามีก็ญาติคือกันเพราะว่าหยังเพราะว่า ญาติผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมา อ่า ตักเตือนหรือว่าเพิ่นมาดำเนินการอีหยังกับเฮาอย่างใดอย่างหนึ่งนะแต่ว่าหมายงามบ่าวมีเห็นข้อก็สิห่างอยู่กว้างแต่ว่าคันอ้อยเขาได้ยิงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องได้สั้นโพแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์หมาย หมายอยู่หน้าเฮียนเพิ่น ซึ่งก็ต้องเบิ่งกันไปแล้วว่าความเหมาะสมแบบใดเพิ่นย้านเพิ่นย้านเสียงกับโพบ่ ไป เอากดหยุดบ่ได้ โอ้มาเที่ยวนี่กองเขาแตกคู่กองพี่น้องไม้ลงสี กองเขาแตกคู่กองเลย ไป ตอนกลับจังมาอ้อยพี่น้อง แสดงว่าหนูเขาหนูเข้าแล้วหนูเข้าแล้ว หน่อยใหญ่บ่หูแต่ว่าหนูเข้าแล้ว โอ้ยเพิ่นไถไหมพี่น้อง เพิ่นไถสิเฮ็ดเฮียนแปลนไปเบิดเลย แปลนไปเบิดเลยพี่น้อง นี่แหละครับไม้คันเฮาอ้อยกลางคืนเฮาสิบ่ฮู้เลยว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังกับหม้องไม้เฮานี่ เพิ่นไถ ห้อยขี้ไถเพิ่น เฮาสิไปจั่งใดบาดไม้เฮาถูกทำลายแล้วบัดนี้ ไป โอ้ยยอมยอมยอม แต่กี้มีแต่ป่า เย็นนี้เขาเจ้าไถไถมื้อวานพี่น้อง ไปพี่น้อง ห้องอยู่ป่าหญ้าเพิ่นบ่เข้ามา สันต่อก็บ่เข้ามันสิเข้ากองเขาอยู่ดอกเด้อๆเดี๋ยวเฮากลับมาใหม่ใหม่นี่ เพิ่นไถ เพิ่นไถออกเกลี้ยงเลย มันสิตกใจเลยบุนี่พี่น้องบ่ออก มันสิตกใจเลยบุ แล้วก็ลมขนาดนี้เนาะครับเนาะหนูมันก็สิหนาวคือเฮานี่ล่ะแต่มันก็ต้องออกหากิน เฮาเข้าใจมัน มันเข้าใจเฮาพี่น้อง ไปไม้ปลาปอดปลาคาพี่น้องได้อีกจักตัวบ้ามีกับเศร้าดอกไม้นี่ พุ่นนะเห็น เต็มทงหน้าอยู่พี่น้องตาเหลี่ยมมาบมาบอยู่พุ่นบ่แม่นได้เว้าเล่นเลยนี่ก็คิดว่าแมวนั่นล่ะ ตาเหลี่ยมมาบมาบอยู่นำไหหน้านั่นพี่น้องนั่น ที่หลงถือบังกะโพกว่ามีจักมืออยู่เย็นพุ่นหมอบอยู่พุ่น อ่ะครับ ไม้ปลาค่านี่บ้ามีได้อีกจักตัวก็พอนะครับเนาะเสียสองตัวได้สองตัว แล้วก็มันก็ยังยั่งอยู่ดอกอยู่หันแต่ว่ามันได้ยากขึ้นไปเรื่อยคนกวนมัน ร่วมกับไม้นี่เป็นสามไม้ดอนปูตาก็บ่ได้ไปเพราะว่าเขาเจ้าจัดงาน ไม้ลงเขาปุ่นล่างก็บ่ได้ไป มือแรงนี่ละไปไปมันครบแล้วก็ ข้าตั้งคลิปปิ๊บบ่ได้สองมือซ้อนบ่ได้หยังก็คือจะเป็นไปบ่ได้เนาะครับนกใหญ่ไก่ป่าว่ากันไป จัก เป็นตัวจังได จักอยู่ไสถือกบ่บุนี่พี่น้องบ่ถือกดอก เสียดายดิ <laughs> โอ้ยไฟมันหิมโพด โอ้ยแต่เสียดายพี่น้อง โอ้อุ้ยถือกพี่น้องผมยี่ มือที่สอง เอาไปร่วมกันเลยกับคลิปเดียวเดี๋ยว ถือกพี่น้องถือกถือก โอ้หนูพุกขึ้นหนูทองขาว โอ้หนูพุกพี่น้อง หนูพุกจับว่าเห็นหลายตัวเด้อพี่น้องผมนี่ นี่ นี่ นี่หนูพุกครับ หนูพุกพี่น้อง ลากหางมันขึ้นมา ลากหางมันขึ้นมาพี่น้อง นี่ ลากหางมันขึ้นมาพี่น้องผม ปลาคาเนาะครับเนาะ ปลาคา เออได้การพี่น้องได้การ สุดจัดประหลัดบอก ถึกใส่ล่ะ โอ้การข้อพี่น้องผมการข้อล่ำโต ขั้วยากรุ่นนี่ ไปเบิ่งบ่วงเฮา ไปเบิ่งบ่วงเฮาบาดนี้ อ้อยถอดละคันมีเสียงกระโพกแล้ว โอ้มันยังแล่นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามีขออ้อยกระโพก ยัดกระโพกแล้วก็สิ เอ่อ หางบ่วงไหมยัดกระโพกแล้วก็หางบ่วงไหมพี่น้องเห็นอีกตัวหนึ่งอยู่หันจะว่าว่ามียืนดน หนูหน่อยแนวนี้เรียน โอ้ยขันเด็กสองสามตัวนี่ปิ้งก้อยใส่บักม่วงพี่น้อง ห่างบ่วงก่อน บ่าวมีสิเก็บไปเรื่อยๆพี่น้องใจเย็นๆบอกแล้วมันต้องมีมือผาดหนู โดยเฉพาะขวยนี่นี่ นี่ โดยเฉพาะอ่าใช่ล่ะเออนี่ โดยเฉพาะหูนี่นี่เห็นบ่นี่ ขวดออกมาใหม่ๆนี่ เรากินข้าวบ้าวมีห้อมสิเบิดแล้วนะ นี่ขวยนี่ มันก็ต้องอยู่นี่ละ มันสิไปใส่พี่น้องผม ไปขันยิ่งปานนี้แล้วมันคงจะบ่อยู่ให้เฮายิงอีกดอก อ้อยหนูอย่างเดียวบาด ไปเคลียร์อะไรตื้มกันพี่น้องเลย อัดหูไว้เบิดเลยพี่น้อง เนี่ยว่ามีมาจอบยิงอยู่นี่ก็มันเหยียบได้ยิงนั่นแหละอัดหูไว้เบิดละ ขวดหักใหม่ออกมา หนูใหญ่อยู่เด้ตัวนี้ หางบ่วงกับหางไว้อยู่ บาดแปลวมันมาออกพี่นี่แปลวมัน นี่แปลว งงกับหนูตัวนี้พุ่นนะควาย พุ่นนะควาย พุ่นนะควาย เอาบ่ได้ <laughs> เหลียเสียเอา ไปไม่ไม่เรื่อยๆอยู่ดองผมไปกับบ้าวมีบ่แจ้งบ่ยอม เอ๊ะมันสิอยู่ไสวะ งงหนูตัวนี้ เดี๋ยวบ่าวมีสิขออ้อยเขาก้อนไม้ หญ้าคา สาห่างเนาะพี่น้องเนาะ ห้องอีกอีกอยู่ ว่าสิยิงไปตื้มกันอีกจักตัวเงียบไปเลยกลับมารอบสอง ไปพี่น้องผมอ้อยเขาก่อน ไปลุย มึงสิอยู่ไสก็สร้างมึงสิเลียนหนีก็สร้างไปโลด มื้อนั้นสั้นตอกยิงเอาอยู่นี่ล่ะ คันเข้ากองนี่ดีดีเด้ นี่กองนี่เข้าดีดีพี่น้อง เจ้าว่าที่อยู่ไสแล้ว อันนี้ก็ขวดใหม่ๆอยู่นี่ เจ้าว่ามีจอบยิงมันบ่เห็น ขวดใหม่ๆอยู่เด้อครับนี่ หมู่นี่ ขวดมูนอุ้ยปุ้ยอยู่ มันสิอยู่ไสบ่หนูตัวนี้ เข้ากองเดียวพร้อม อืมน่าสงสัย อยู่ในป่าหญ้านี่เนาะครับเนาะ คิดว่าอยู่ในป่าหญ้านี่ เอายังบ่ทันถึงข้าวมันพี่น้องถึงข้าวมันก็บ่รอดคือเก่านั่นแหละ กองนี่เด้ โอ้ยเขายังออกหลาย ครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตามสำหรับการล่าหนูสองมือซ้อนได้ตัวเดียวก็ยังได้พี่น้องผมเก็บเล็กผสมหน่อยไปเนาะครับเนาะเอา ขอบคุณครับสวัสดีครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องผม <laughs> บ่ไหวได้นี่ถือว่าโชคดีมากๆฟุกมากๆแล้วพี่น้องครับ